สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการ Kiddy Girl อยู่กับน้ำค่ะ
คิดดี แนทค่ะ
แล้วก็บวยค่ะ
ค่ะ จะเจอกับเราสามคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสามสาวก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย
ใช่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
ทั้งเรื่องของความสวยความงาม
อืม
ความรักแล้วก็เทรนด์ Lady Lady นั่นเอง
อ่า แน่นอนแน่นอนสามช่วงรายการ
นะคะแต่สำหรับช่วงแรกนี้ก็เป็นเรื่องราวของความสวยความงาม
ค่ะ
ผู้หญิง
อืม
ในเขาเรียกว่าในอยู่ไปมันก็จะเป็นวัยที่ up ขึ้น up ขึ้นแล้วก็จะเรียกว่าอะไรนะ
ไว้อะไรอัพอายุไว้
เอาไว้อะไร
อายุมัน up
ทอง
คะ
ขึ้นแล้วเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ดิ แก่
เออแก่ขึ้น
วัยได้ยินวัยทองมาเมื่อกี้แต่ไม่ใช่
เออ
แก่ขึ้น
อ่า
แล้วก็จะมีวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอาหารที่ทานควบคู่กับความสวยหรือว่าอาหารที่ทานแล้วชะลอความแก่
อื ม
โอ้
นั่นเอง
ค่ะ
ต้องรีบฟังเลย
ใครอยากรู้บ้าง เพราะไม่มีใครในที่นี้หรอกที่อายุอยู่ไปแล้วอายุมันจะน้อยลง
อายุน้อยอายุอะน้อยแต่ตีนกามากละ
ใช่
<laughs> แสดงว่าอันนี้ดูแลตัวเองไม่ดี
โอ้แต่ก่อนอะว่าเป็นคนชอบย่นแบบเครียดตลอดเวลาแล้วก็ย่นขมวดคิ้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ทีนี้
จริงเหรอเจ๊
มันก็จะแบบขึ้นอ่ะเออ
ก็รู้ยังว่าไม่อย่าทำอย่างนั้นแล้ว
ใช่ตอนนี้หน้าตึงยิ้มก็
เออบวย
พยายามยิ้ม
ยิ้ม บวยเวลายิ้มคือเป็นคนที่ยิ้มจริงใจเวลายิ้มก็เลยแบบอย่างเงี้ย
ยีไป
เออ
เออ
ยีตา
บวย
พอหยีแล้วมันจะ
ไป
ขึ้น
ขึ้น
นะมาดูเรื่องราวของอาหารที่ดีกว่าที่บอกว่าจับคู่กันแล้วทานคู่กันแล้วเนี่ยจะช่วยชะลอความแก่ของเราได้ดี
อืม
ต่อต้านความแก่ของเรานั่นเองเนาะ
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาติทานกับกล้วย
อืมน่าอร่อยเลยทีเดียว
เขาบอกว่าช่วยดูแลลำไส้และถ้าเกิดกินโยเกิร์ตกับกล้วยคู่กันเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนั่นเองพร้อมกันก็เหมือนร่างกายเราเนี่ยได้ชาร์จแบต
ค่ะ
อืม
นะ
แต่ถ้ากินเยอะๆนี่จะจุกมาก
จุก
อืมกล้วย
กล้วย
นะ
นี่อิ่มนะ
อิ่มกล้วยเขาบอกว่าให้ทานตอนเช้า
เออ ทานตอนเช้าโยเกิร์ตกับกล้วยก็เป็นเมนูที่น่า
เป็นโรคอะไร
ใช
ทานนะในตอน่เช้า
ไม่รู้อ่ะคือมันจะมีกล้วยหลายประเภทใช่ไหมหลายชนิดจะมีกล้วยหอม
อืม
กล้วยไข่
ใช่
และอีกอันหนึ่งที่กล้วย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
เหลี่ยมๆเหรอมันจะหวานออก
กล้วยเล็บมือ
มัน
หวาน
นาง
มีหลายอย่างนะกล้วย
เออมีหลายกล้วยนะหลาย
ๆเออ มันจะออกแบบหวานๆเปรี้ยวๆบอกไม่ถูกชอบสิเพราะว่า
ไม่ชอบเหรอหรือยังไงอ๋อ
ชอบสิ
กล้วยไข่อะกินไม่ได้
ทำไมคะ
มันยาวเกิน
มันอันเล็กไม่ใช่เหรอกล้วยไข่
เอ้ยเออกล้วยไข่อันเล็กกล้วยหอมกล้วย
กล้วยหอม
เออ
แต่มันอร่อยลูกเดียวก็อิ่มแล้ว
หอมอันใหญ่ดี กล้วยไข่ที่มันใหญ่เพราะฉันเอามาห้าอันมารวมกันเว้ย
เออ ไม่ไอ้นี่เคยไปเห็นที่ห้างเขาเรียกว่าอะไรร้านสะดวกซื้อนะที่หนึ่งแบบว่าที่แบบจะชอบขายกล้วยอ่ะเยอะๆเคยเจอป่ะที่ขายกล้วย
<laughs> อืม ค่ะ
ลูกละ8 บาทอ่ะ
อื ม
กล้วย กล้วยอะไรอ่ะกล้วยหอมอ่ะลูกละ8 บาทเคยเจอป่ะเจ๊
เออเคยเห็นอยู่
เอออันนั้น work นะเวลากินแบบก่อนไปลงไปเรียนหรือไปทำ
เดี๋ยวนี้เหมือนเซเว่นก็เริ่มเห็นเห็นแล้วยังไงก็
งานใช่
อิ่มใช
ไม่รู้นะเอ่อ
อืม
อ่ะมาดูเมนูต่อไปดีกว่าที่จะทานกันนั่นก็คือแอปเปิลทานพร้อมกับองุ่นคู่กัน
อื
เคยทานไหม
ม
ก็เราก็กินปกติทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราไม่ได้รู้ว่า
คือเคยทานนะเออถ้าเกิดว่า
องุ่น
คู่
ประโยชน์
เสร็จ
กันใช่
ของมันทานเข้าไปคู่กันแล้วมันจะ
แอปเปิ้ล เออ
ได้อะไรบ้างเนาะเขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องของหัวใจแล้วก็ถ้า
เออ
อืม
เกิดกินคู่กันแล้วเนี่ยองุ่นกับแอปเปิลเขาบอกว่าจะสาร ไคเวอร์ซิตินเนี่ยเขาบอกในแอปเปิลเนี่ยจะช่วยทำงานร่วมกันกับสาร คาเทซินในองุ่นนั่นเอง
อืม
นะก็เรียกว่าช่วยภายในของเราได้ดีเหมือนกันเนาะแล้วต่อมาเขาบอกเนื้อปลากับบรอกโคลี
ใช่
อืมเอาไปผัดนะ
บรอกโคลี
พูดเธอพูดให้มันชัดๆบล็อกโคลี่
เนื้อปลาบรอกโคลี
เออบล็อกลี่
บรอกโคลี
ฟังไม่ทันเหรอคือเสียงที่หายไปอยู่ในคอ
บล็อกลี่ อ๋อโอเคโอเคโอเคผ่าน
บรอกโคลีนะเขาบอกว่ากินคู่กันจะไกลมะเร็งมาก
อืม
เขาบอกว่าเมื่อกินอาหารชนิด2ชนิดนี้คู่กันแล้วเนี่ยจะช่วยยับยั้งการก่อตัวและการแพร่กระจายของเชื้อมะเร็งนั่นเอง
เออ อืมดีเป็น
อืม
นะ
ผักที่มีประโยชน์มาก
ใช่ไหมได้ทั้งความสวยช่วยชะลอความแก่ด้วย
ค่ะ
อืมป้องกันโรคอีกต่างหาก
ใช่แล้วค่ะนะก็ลองทานกันดูเนาะทานคู่กันอย่างที่น้ำ
ฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดสคบควบม้า5สมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพลุยตลาด AEC สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปี 57 ชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึดอัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบกระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ PwC แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะกลับเข้ามาอยู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะและแน่นอนช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของความรักจะมีคิวปิดตัวน้อยนะคะมาคอยบอกว่า
เหรอ ตัวน้อยเหรอเจ๊
เปลี่ยน อีกแล้ว
ตัวน้อยเหรอ
หรือว่าทำยังไงนะคะมาถึงจะความรักของคุณจะดีขึ้น
นี
อืม่
เป็นกูรูศิลานีแล้วก็
เออกูรูกูรู
เออ
เป็นหมดทุกอย่างนะเอาวันนี้นะคะจะมาพูดถึงสาเหตุหลักๆนะคะของการหย่าร้างของคู่รักในปัจจุบัน
อืม
เอ
ค่ะ
อ
มันก็มีหลายสาเหตุมากมายต่าง
คืออะไรคะ เคยฟังในเดี่ยวสาเหตุหลักของการหย่าร้างคือการแต่งงาน
ๆหย่าร้าง
จดทะเบียน
ใช่ ถ้าไม่แต่งงานก็ต้องมีการหย่าร้าง
นั่นคือสา ใช่
นี่คือ
นั่นคือสาเหตุหลัก
สาเหตุอันดับแรกเลย
ใช่
นะแต่ว่าอันที่จริงก็คือเหมือนเราก็ต้องแต่งงานกันก่อนถูกปะจะถึงหย่าร้างได้ถ้าเลิกกันไปก็คงแบบว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละแต่
ใช่
อืม
หย่าร้างในเรื่องใหญ่นะแต่งงานแล้วแบ่งสินสอดแบ่งไม่เท่ากันก็มีการชิง
เออ สินทรงสินสอดทรัพย์สิน
ทรัพย์สินสมบัติที่หากันมาร่วม
กันอีกนู่นนี่นั่น
เออ
กัน
สินสอดได้เท่าไหร่จะเอาคืนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะเยอะไปหมดนะคะมาดูข้อแรกกันดีกว่านะคะเขาบอกว่าปัญหาเรื่องอีโก้สูง อีโก้เนี่ยอาจจะหมายถึงประมาณความประมาณว่าเธอหาเงินได้เยอะกว่าฉัน
อืม
ฉะนั้นแบบเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใครมีความสามารถมากกว่ามันก็จะดูเหมือนว่าเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้นำรู้สึกได้ใช่ไหมดูเป็นคน
อืม
อืม
ที่แบบว่ามีอำนาจมากกว่าอะไรในการจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉะนั้นเหมือนเราก็ควรจะลดอีโก้ลงนิดนึงก็คือ
อืมเรามาใส่วาโก้แทน
เสื้อในเปล่าวะ
ทีดีด้วยนะ
เออ ใช่
สาธุนะไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มุกนี้ผ่านอยู่นะ
มุกนี้ผ่าน
ก็คือลดอีโก้ของตัวเองก็คือเหมือนรักกันนะไม่จำเป็นต้องทิฐิ
แน่นหัวเราะ
อย่ามาแกดีกว่าฉันฉันดีกว่าแก
ฉันดีกว่าแก
อืม
หาเงินได้เยอะกว่าแกเลี้ยงลูกได้ดีกว่าแก
รักกันต้องไปด้วยกันเนาะ
ใช่ก็คือแบ่งหน้าที่กันไปเลยนะใครจะหาเงินเอาผู้ชายหาเงินนะคะจะเลี้ยง
ใช่
อ่าฉันเป็นแม่บ้านเองอะไรอย่างงี้
ลูก เดี๋ยวฉันทำการบ้านให้เองสบายไปไหม
รักกันจังเนาะสองคนเนี้ย ช่วยกันจังอีหาเงินได้โยนเลย
เออ
สามีเงินเดือนละแสนเหรอจะอยู่บ้านเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็นะอันนี้ก็ต้อง
หากันเลย
ต้องช่วยกันจริงๆอ่ะ
ช่วยกันแต่
อืมใช่
แต่
ครั้นผู้หญิงจะทำงานหนักกว่าคนอื่นก็มันก็ดูเป็นผู้หญิงแกร่งเกิน
แต่ไม่
ใช
ใช่ถ้าเกิดว่า
ไปใช่ไหม
่
ผู้หญิงคือแบบเพิ่งคลอดลูกหรือว่าลูกยังเล็กๆก็ควรที่จะแบบว่า
อยู่บ้านก่อน
พักเวลาจากตรงงานมาดูแลลูกก่อนดีกว่าเนาะเออ
ใช่
ไม่ใช่ว่าโอ้โห
คุณสามีก็ต้องเข้าใจ
ยังทำงานจนวินาที9 เดือนสุดท้ายลูกหลุด
เออน้ำไหลแล้ว
เออ
น้ำเดิน
น้ำคลั่งเนี่ยไหลแล้ว
ไม่ไหวนะอันนั้นก็น่ากลัวไปเหมือนกัน
ใช
อันนั้นแบบนะดูต้องหยุดพักนิดนึงนะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นข้อ2เขาบอกว่าเลิกนิสัยการดื่มหนักไม่ได้อันนี้รู้สึกจะเป็นชั้นหมดเลยนะเนี่ย
่
ดีนะว่ายังไม่ได้แต่งงานถ้าแต่งงานนี้ปัญหานี้ก็คือใช่เลย
เออ อย่าแน่
เลิกไม่ได้
มันเรื่องนิสัยการดื่มหนักไม่ได้ก็คือยังติดรู้ว่าแบบสมัยตอนยังไม่มีครอบครัวกับมีครอบครัวอยู่แล้วยังไงก็ยังไม่ต่างกันจนกระทั่งมีลูก
อืม
ก็ยังไม่ต่างกัน
ก็ยังดื่มหนักอยู่ก็คือไม่นึกถึงคำนึงถึงคนที่บ้านเลยว่าเขาจะรู้สึกยังไง
อื
เออบางทีเขารอให้กลับบ้าน
ม
ใช่รอกินข้าวอยู่นะ
อยู่ รอกินข้าวอยู่นะ
พ่อรอลูกเนี่ยรออยู่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยรอให้พ่อมารับเนี่ย2 ทุ่มมันนั่ง
แต่พ่อไปประชุมอีกแล้ว ประชุมอยู่ที่
อะไรอย่างเงี้ย
สองทุ่มยังไม่ไปเลย
คาราโอเกะ
ผู้หญิงใครจะทนไหวใช่ไหม
ใช
อัน่แรกๆก็อาจจะมีการให้แบบแก้ไขปัญหากันบ้างปรับตัวกันไปไม่ได้ก็ต้องอย่างที่บอกปัญหาสุดท้ายก็คือต้องหย่าร้างกันไป
อืม
เปลี่ยนจากค่าเหล้ามาเป็นค่าเหล้าเรียนรู้จะดีกว่า
ก็อย่างที่บ
เนาะ
สมบัติสำนวนเนาะ
วยบอก ถ้าเกิดไม่อยากให้มีปัญหาหย่าร้างก็อย่าแต่งงาน
เออ ใช
ใช่
แต่งงานได้แต่อย่าจดทะเบียนปะ
ก็คือ เอางี้เราก็ต้องใช้แบบสเต็ปแบบฝรั่งดีไหมอยู่ก่อนแต่ง
เออ ยังไงคะ
รู้ไปเลยว่าอยู่ได้ไม่ได้
อยู่ว่าเป็นยังไง
มันคนละ ประเพณีอันนี้มันเมืองไหน
เอาเหรอ
เมืองไทย
มันเมืองไทยไม่แต่เดี๋ยวนี้ก็จะบอกว่าคือทำแบบ
<laughs> อยู่ก่อนแต่ง
สอนผิดวะ
เคยทำรายงานมาเขาก็บอกว่าตอนนี้คนไทยนะคะคือไม่ได้แนะนำให้อยู่ก่อนแต่งแต่คนไทยเริ่มที่จะใช้
อืม
เริ่มอยู่กันแต่ง
พฤติกรรมนี้กันแล้ว
จริงๆคือมันเป็น
เฮ้ย
ว่าอยู่ด้วยกันจริงหรือเปล่า
อย่างนั้นอยู่แล้วอืม
แต่ถ้า
ได้จริงหรือเปล่า
เป็นบวยนี่ถ้าเกิดว่าสามีรวยๆรีบจดทะเบียนสมรสก่อนเลยไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องจัดงานแต่งงานก็ได้จดทะเบียนสมรสก่อนเลยแล้วก็เริ่ม
ผู้ชายดูอยู่เนี่ยเขาบอกฉันจะตีตัวห่างแกแล้วเนี่ย
ทำนิสัยแย่ๆใส่ให้เขาทนไม่ได้เองเออแล้วก็อย่าเราก็จะได้ ทรัพย์สมบัติ
อ๋อถ้าเราไม่แต่งงานใช่ป่ะแล้วเราก็
ชาตินี้ ถ้าพูดออกทีวีขนาดนี้ก็ไม่มีสามีแล้วแหละ
ไปเลิก
เราเล่นนะคะอันนี้เราเล่น
แล้วเรา ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ไม่ดีอีกนะ
อืม
อืม
รถจะเป็นข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้ชมสามีหรือภรรยาของตัวเองบ้าง
อืมไม่ใช่พูดแต่ข้อเสีย
โอ้ วันนี้สวยจังเลยนะ
สวยจังเลยนะ
เต้คะวันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลย
จะ
เออที่รักคะหล่อจังเลย
ไปไหนหรอพอดีจะไปเอากับข้าวให้ป้าหน้าปากซอยทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้นะ
เป็นเรื่องอีก
อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบอกสามีบอกอุ้ยวันนี้หล่อจังเลยจะไปไหนคะสามีออกไปทำงานที่ไหนได้ข้างในอ่ะเป็นสูทข้างนอกเป็นสูทจริงแต่ข้างในเนี่ยแหมเสื้อว่าอย่างหล่อเลย
ศิลานีนี่แบบว่ารู้ลึกถึงข้างในจริงๆนะ
นางโดนมาหมดแล้ว
อ๋อ โดนหมดแล้วไม่ใช่นะก็ต้องเป็นการชมนิดนึงไม่ใช่แบบชมเกินจริงอะไรอย่าง
เออ
เออเอ้ยคุณดูดีนะเออ
นี้
ทุกวันนี้
โห
ใส่เสื้อ
เซ็ต
ฮัลโหล
ตัวนี้
ผมเซ็ตผมเซ็ตผมเซ็ต
เอ้ยไม่ใช่ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผมหล่ออะอะไรเงี้ย